สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับแอ๊ตเสรีคนเก่าคนเดิมเช่นเคยนะคะ คลิปนี้แอ๊ตเสรีก็จะพา มา ขยายพันธุ์เตยด่างนะคะ เตยด่างก็จัดอยู่ใน พืช สวยงามนะคะ เตยด่างนี้จะไม่มีกลิ่นหอมนะคะ สีเหลืองทองจะอยู่ตรงกลาง มีขอบเขียวนะคะ เตยด่างนี้ก็จะชอบแดดนะคะ ยิ่งอยู่กลางแดดก็ยิ่งสวยนะคะ ดูใบค่ะ มาเลือกกิ่งที่เราจะไปชำกันเลยค่ะ ขยายพันธุ์ด้วยการ แยกหน่อนะคะ เรามาหา กิ่งที่ หน่อที่มัน มีรากนิดๆหน่อยๆนะคะ ชุบ นี่ นี่นะคะ แอ๊ตเสรีก็ได้ หน่อมาแล้ว มีรากติดมาด้วยนะคะ ประมาณนี้นะ แล้วก็ดึงออกนะคะ ดึงออกให้ มองเห็นราก นี่นะคะ เดี๋ยวนี้จะชำสัก4หน่อเนาะ เดี๋ยวเสรีไปหาอีกก่อน นี่ค่ะ นี้เราจะชำ4หน่อ เราได้หน่อเตยเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชำกันเลย พอหน่อเตยด่างของเราได้เรียบร้อยแล้วนะคะ แอ๊ตเสรีก็ได้ เตรียมดินเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดิน ปลูกทั่วไปนะคะ ที่แอ๊ตเสรีได้ ผสมกับ ปุ๋ยหมัก ก็ง่ายๆเลยค่ะ ชึบ กิ่งชำที่เราได้มา ปักลงไปเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับการขยายเตยด่างด้วยวิธีการแยกหน่อนะคะ ง่ายไหมคะ แค่นี้เราก็จะมี เตยด่างสวยๆเอาไว้ประดับนะคะ เอาไว้ประดับ ตามสวน ตามที่ต่างๆที่เราต้องการนะคะ มองไปทางไหนก็จะดู สวยงามสดชื่นนะคะ แถมเตยด่างนี้ก็จะมี ประโยชน์ทางด้าน ไป จัด ดอกไม้ไปเป็น จัดตามแจกันก็ได้นะคะ เนี่ยส่วนแอ๊ตเสรีก็จะมีเอามา มัดผักนะคะ เอามาแพ็คผัก ทำดอกกุหลาบ นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจแอ๊ตเสรีด้วยนะคะ มาพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ